ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิวกับ helicopter นะครับผม อี ซี หนึ่งสามห้า นะครับ กับรีโมท AT10 เปิดสวิตช์รีโมทนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ จี พี สาม ดี จี พี เอส Home เลขศูนย์เลขแปด Stop Run ให้อยู่ค่าโรงงานก่อนนะครับเอาขึ้นขึ้น อันนี้เอาลงนะครับ ให้อยู่ค่าโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาทางนี้อย่างนี้แหละ แล้วเราก็เสียบปลั๊กแบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบต ทดสอบนะครับ แบตลูกค้าจะก้อนใหม่นะครับ เดี๋ยวปลั๊กนี้ทำให้เป็นปลั๊กเหลืองเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็วางไว้นิ่งๆครับ
กันหันจะได้
อ่าฮะ แล้วก็รอใบพัดขยับสักครู่ครับ จะเล่นตรงไหนให้วางตรงนั้นไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อสายตัวนี้ครับ นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แบตหมดเมื่อไหร่ จะไปร้องที่รีโมทนะครับ low power ก็คือแบตที่คอปเตอร์หมด หลังจากนั้น ให้เราสับสวิตช์ ตัวเนี้ยครับ จี พี เอส เนี่ยครับ มาไว้ตรงกลาง พอสับไว้ตรงกลางปุ๊บเนี่ยก้มดูใต้ใต้ body ตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นส้มกระพริบกระพริบกระพริบรอสักครู่นะครับ ประมาณนาทีหนึ่งก็จะเป็นไฟสีเขียว ตอนนี้เป็นไฟสีเขียวแล้วนะครับ ก็คืออ่าเปิดฝาออกก้มดูได้เลยนะครับ มันจะเป็นไฟสีเขียว นะครับ
ถ้าเรามองไม่เห็น
อ่าอาจจะมองยากนิดนึงมุม
ก็หมุนทำไมเนี่ย
นั่นแหละ อ่าห่างๆออกฮอนะครับ สักสามเมตรสี่เมตรนะครับ หนึ่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาคันเร่งลง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดคำว่ารัน ฟังเสียงใบพัดให้หมุนจนสุดเสียง สุดเสียงแล้วเร่งไปหนึ่งขีด ค้างไว้ครับ จะยกขึ้นก็เร่งขึ้นไปครับ เออ กล้อง กล้องอยู่ไหนวะ อ่า ขอ ขออีก ขออีก
ถ่ายอีกเหรอ
บินออโต้เลขแปดนะครับ เอาลงสุดนะครับ บินเอง บิน บินเองอัตโนมัติ
โอ้ยรูปเป็นพันนะมึงเอ้ย
อ่า รูปมันสวยก็อย่างเงี้ยแหละ ก็ต้องเลยต้องถ่ายเยอะๆหน่อย เหมือนจะเหมือนคนถ่ายอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ถ่ายถ่ายอีกโหมดหนึ่ง
อ๋อ ยกเลิกครับ ยกเลิก สุดยอดครับผมกับลำนี้นะครับ สมบูรณ์แบบมากๆ บินดีมากๆ เพราะว่าผมอัปเกรด
อยู่ตรงเนี้ย
ใหม่
หมุน เดี๋ยวเพิ่งหมุนเฉยๆอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เสียงอะไร
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นแหละเสียงรอบรอบมันจัดไงมันก็จะหอนหอนหน่อย
อ่ะหนึ่งสองหมุนเลย
หมุนใช่ไหม
อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไป โอ้ย ไม่ใช่
อ้าวแล้วให้หมุนอะไรอ่ะ
หมุนฮอ
อ้าวเหรอเออได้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 
อุตส่าห์ถ่ายหมด
หนึ่งสอง ฉากเมื่อกี้ได้ไหม บินนานมากแบตยังไม่หมดเลยนะครับ
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
อ่ะหมุนนี่กะ หมุนคนหรือหมุนฮอ
หมุนฮอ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 
ระบุให้ชัดด้วย
จนกว่าจะครบรอบ โอเค โอ้เพิ่งรู้ว่าระบบนี้มาใช้อย่างนี้
ก็ บินเพลินเลยครับ แบตหมดเมื่อไหร่ก็ร้องที่รีโมทนะครับผม อันนี้ผมบินด้วยตัวผมเองครับ
อ้าวหลุดเฟรม
โอ้บินดีมากเลยว่ะ มันบินดีขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้มีการลบรูปเยอะเลยแหละรอบเนี้ย ยา
อันนี้บินด้วยมือผมเองนะครับผม
อายา อายา ไปไหนน่ะ
เฉียวยอดหญ้า
เพื่อ
ไม่มีอะไร ยังไม่หมดเลยอ่ะ <laughs> บินนานมาก ไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนะ อ่าบินไปแล้วห้านาทีนะครับ ก็คือเราเล่นบ่อยไงเรารู้สึกว่ามันบินนานเหลือเกิน ก็ น่าจะได้ น่าจะได้อีกสองนาทีครับ คิดว่านะ พอหมดเมื่อไหร่ก็จะร้องที่รีโมทนะครับว่า low power low power ปุ๊บเนี่ยมีเวลาประมาณนาทีหนึ่งอะครับให้เอาเครื่องลง นะครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องขึ้นสักครู่ครับ ทีเนี้ยเราต้องการเอาเครื่องลงนะครับดันคันเร่งลงมาเบาๆทีละนิดทีละนิดนะครับประมาณขีดหนึ่งอะครับ พอมันจะลงแบบ slow slow ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันช้าไปก็เอาลงอีกนิดนึง เนี่ยคอปเตอร์เนี่ยขาสกีถึงพื้นแล้วเนี่ยให้กดคำว่า stop นะครับ บินนานมากลำนี้
ไปหมุน
นะครับ ตั้งแต่ทำคอปเตอร์มาเนี่ยรู้สึกว่าลำเนี่ยบินนานมากแล้วแบตไม่ยอมหมดด้วย
เพลง
นะครับเหลือ ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับผมก็สำเร็จ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับกับ helicopter สเกล อี ซี หนึ่งสามห้า นะครับผม อี ซี หนึ่งสามห้า ลำนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับผมผม modify เพิ่มเติมนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือให้มันบินสู้ลมนะครับ อย่างที่สองก็คือมันบินได้นานขึ้นนะครับผมนะฮะ มันบินได้นานกว่าปกตินะ ปกติก็จะบินกันประมาณสี่นาที เต็มที่ห้านาทีนะครับผมนะ อันนี้ ห้านาทีหกนาทีแล้วยังไม่หมดเลย ครับผม เลิกเล่นนะครับ เล่นเสร็จแล้ว นี่ครับ ถอดฝา แล้วก็ดึง ปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออก นะครับ อันนี้เป็นแบตตัวทดสอบนะครับ แบตลูกค้า จะเป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ดึงสายตัวนี้ออก อย่าเสียบคาไว้นะครับ ดึงออกเลยด้วยนะครับ โอ้โหแบบเล่นได้แบบ เต็มที่เลยลำนี้นะ ก็ค่อยๆเซตปรับแต่งเอาเรื่องอยู่นะครับ กว่ามันจะนิ่งให้ผมได้นะครับ
หลิว
แล้วเราก็ปิดสวิตช์สวิตช์รีโมท นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะ ออกจากมือผมบินดีแน่นอนนะครับผมบินไม่ดีไม่ส่งงานนะครับ
ช้าแต่ชัวร์
ฝาก ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดถูกใจแล้วก็ช่วยดูคลิปของผมเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ <laughs>
อะไร
อะไรต่อวะ ลืมแล้วช่วงนี้ก็จะงดรับงานนะครับ
<laughs> บอกแล้ว
หลังสงกรานต์ถึงจะเปิดรับงานอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณกับคุณลูกค้าแล้วก็ ผู้รับชมนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย